พลังแห่งความพยายามและกระโดดและดึง นี่ไงล่ะ ดึงดึง สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Fall Guys นะครับผม อ่า เกมนี้นี่ก็เป็นเกมที่มาเพื่อคลายเครียดโดยเฉพาะเลยนะครับ <laughs> เป็นเกมที่ไม่น่าไม่มีไม่น่าจะมีความเครียดอยู่ในนี้ อ่า แล้วเกมนี้นี่ถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ มันก็จะเป็นเกมที่เราจะต้องผ่านด่านนะครับ ด่านก็จะมีต่างๆหลายรูปแบบ แล้วเราจะต้องแข่งกับผู้เล่นอีก ห้าสิบเก้า คนนะครับ รวมเราด้วยเป็น หกสิบ คนนั่นเองนะ มาแล้ว การหาห้องของเรา เราก็จะต้องผ่านด่านให้ได้ แล้วผ่านได้เนี่ย เราก็จะต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าเราจะเข้ารอบหรือจะตกรอบ นั่น <laughs> ก็คือต้องมีทั้งฝีมือและดวงด้วยเกมนี้ อ่า อ่า มาคราวนี้เป็น มาตอนนี้เราเจอกับด่านที่ต้องรันวิ่งไปนะครับ แล้วก็ balance balance ไอ้พวก ไอ้พวกทางเป็นไม้กระดกนะครับ ทางมันจะเป็นไม้กระดกด่านนี้นะ เราก็ต้องวิ่งไปวิ่งไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ โอ้โห ทาง เอ๊ะ ทำไมค้าง เอ้ย มาแล้วครับผม ให้มีตัวไก่หัวไก่ด้วยอยากได้หัวไก่ หัวกล้วยก็น่าอยากได้ ไปเลย <laughs> ไปวิ่งวิ่งเฮ้ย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 ขึ้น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 ไปทางนู้นนี่นี่แล้วก็ทางนี้ อย่าล่วงเยอะเฮ้ยเฮ้ย เกาะ มันเกาะไม่ได้เหรอ เกาะเกาะได้ไหมเฮ้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่าชนอย่าชนอย่าชนสิยูโอ้ไปได้ไม่ได้ไม่ถึงไหนเลยนี่นะเฮ้ยเอ้า <laughs> ไม่ได้กดกระโดดกระโดดทุกทุกทีที่ผ่านกระโดดทุกทีที่ผ่านอืมยังไงยังไงฮะฮะยังไงล่ะยังไงล่ะทางนี้ทำไมเอ้า <laughs> เขาไม่ไปกันเขาไม่ไปมันไปไม่ได้อะเราไปทางนี้ได้ไหม <laughs> ไปไม่ได้อะเฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงไปทางนู้นก็ได้วะฮึบฮึบมามาเฮ้ยเฮ้ยน่าน่าเฮ้ยมีคนเขาพยายามจะเอาสีม่วงไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นยืบฮึบ <laughs> ยืดโดดโดดขึ้นไปโดดขึ้นไปยึบฮึบไม่ตกอย่าล่วงอย่าล่วงไม่ยอมไม่ล่วงหรอกไม่ไปเลยเราจะไปทางทางเหลืองดีกว่า <laughs> ล่วงล่องตกล่องเฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาทางเหลืองได้อ่าไปไปเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้มีคนเข้าเข้าเส้นชัยแล้วหกคนนะครับอ่าเราจะเป็นคนที่เท่าไหร่ข้างหน้าหนทางอีกยาวไกลโอ้โหและข้างหน้าเรามีคนเพียบเลยนะคนที่เขานำหน้าแซงหน้าเรากันไปเยอะเลยนะเนี่ยอึ๊บนะไม่ยอมไม่ยอมล่วงหรอกไม่ยอมล่วงหรอกคราวนี้ตอนนี้ไม่ล่วงแล้วไม่ล่วงแล้วไป ไปเลยไปเลยอือเข้าไปแล้วสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดคนโอ้โหมันเป็นไปได้ยังไงกันตอนนี้ไปแล้วเราจะใช้พลังแห่งความอย่าดึงอย่าเอ้ยเฮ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 ้ยนี่แน่นี่แน่พลังแห่งความพยายามและกระโดดและดึงนี่ไงล่ะดึงดึงเฮ้ยเฮ้ยอึบยึบเยอะ ไปทางนู้นก็ได้ <laughs> ทางนี้ทางนี้เฮ้ยสามสิบสองคนแล้วอ่ะสามสิบสี่เราจะเข้าแล้วเข้าแล้วสามสิบหกเยี่ยสามสิบเจ็ดโอ้โหเข้าได้เส้นชัย ได้เข้าเส้นชัยอยู่นะครับตอนนี้ อ้าวมีคนที่ยืนเฉยๆไม่เริ่มเกมอ้าว ลาวโอเวอร์นะครับตอนนี้สงสัยจะ จบน็อกรอบนี่หมดดูของเราอยู่ขวาบนจะไปหรือไม่ไปอือหือของเรายังอยู่นะครับ <laughs> คนที่เขาล่วงๆไปเมื่อกี้คือเป็นดวงนะครับสุ่ม สุ่มถึงจะเข้าเส้นชัยได้ก็เถอะแต่ว่า ก็ ตกรอบอยู่ดี <laughs> มันจะเป็น เข้าได้แล้วก็ต้องใช้ดวงกันต่อนะครับ ใช้ฝีมืออย่างเดียวนี้ไม่ได้อันนี้อะไรอะ หยิบไข่เหรอเก็บไข่เหรอเก็บไข่ไปหาทีมให้ได้ทีมทีมเราให้ได้เหรอ ก่อนเวลาหมดใครได้เยอะที่สุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> เฮ้ยเราสีเหลือง สีเหลืองครับไปเก็บไข่ เก็บไข่ yes ฮึบฮึบไปแล้วเก็บ เฮ้ยเยอะโอ้ย ฮึบ ไปแล้วเก็บ เก็บเก็บสิเก็บเก็บสักใบขอสักใบขอสักใบหนึ่งสักใบ เฮ้ยจุ๊บน่ามามามาเฮ้ยอย่าอย่าอย่าแย่งอย่าดึงอย่าดึง ผมใบนี้ก็ได้ใบนี้ใบนี้ใบนี้ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะฮะฮะเฮ้ยเยอะๆอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงโอ้มันดึงมันดึงมีคนดึงอ่ะเราไปแย่งไปแย่งจากตรงอื่นได้ไหมไข่มันไปไหนหมดนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยไปจะดึงดึงดึงแย่งแย่งแย่งเยอะเยอะไม่ไม่ให้ไปไม่ให้ไป <laughs> ดึงไว้เพื่อน <laughs> เอาไข่มาเอา <laughs> บังคับยากเสียเหลือเกิน ไข่ไข่ของเราอย่าดึงสิ <laughs> สีฟ้ามันเอาไปแล้วมนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่าเอาเอ้ยดึงพวกเดียวกันเองเอาคืนไม่ได้เอาคืนไม่ได้โมยโมยไงล่ะโมยโมยไปแล้วไปแล้วเอ้ยต้องกดค้างไว้ด้วยเหรอเอ้ยมันดึงมันดึงมันดึงขโมยโมย แม่แน่ ฮึบ ฮึบโมยไปแล้วเอ้ยไปแล้ว ฮึบเมื่อเยอะฮึบฮึบฮึบเยอะกระโดด <laughs> สีฟ้าสีฟ้ามันได้เยอะสุดเราต้องขโมยมันขโมยมัน อุ้ยสีเราน้อยสุดเลยอะสีเราน้อยสุดเลยอะ <laughs> เราไปช่วยข้างบนดีกว่าไหมเนี่ย เราไปช่วยข้างบนดีกว่าครับเดี๋ยวไปขโมยจากสีแดงก็ได้ตรงนี้มัน ม้วนนิ่มเกินเกินไปหน่อย นะเอาไข่ออกมา ฮึบ ฮึบ เนี่ยไข่ดึงไอ้เนี่ยพวกเดียวกันเองดึงทำไมดึงทำไมอย่าดึง อย่าดึงอย่าดึง เอาไข่เอาไข่เอาไข่หนีหนีถอยหนี <laughs> เอาไข่ เฮ้ยหนีเฮ้ยอย่าเฮ้ยเยี่ยมโอ้โหหมดเวลากันแล้วตอนนี้ ไม่จริงเราโอเวอร์ สงสัยทีมเราจะแพ้นะครับ อะฮือ อ้าวแต่เราไม่ตกรอบเฉยเลยอ่ะ <laughs> มันเป็นไปได้ยังไงกันเหลือยี่สิบห้าคนสุดท้ายนะครับตอนนี้นี่เราอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้โหใช่ว่าทีมแพ้จะตกรอบ <laughs> อะไรอะด่านนี้อะไรอะผลไม้เหรอ หลบผลไม้ให้ได้ โอ้โห <laughs> วิ่งหลบผลไม้ให้ได้ไปถึงเส้นชัยอย่างนั้นเหรอ โหเส้นชัยสั้นๆแค่นี้มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว ฮะจะสักเท่าไหร่กันจะสักเท่าไหร่ฮะดึงก่อนเลยไงล่ะไงล่ะไงล่ะฮะ อุ้ยโอ้โห <laughs> จะสักเท่าไหร่กันเชียว เท่าไหร่กันเชียวฮะฮะเอ้ยเออ เท่าไหร่กันเชียวมันจะสักเท่าไหร่มันจะปรอด้วยรอด้วยสีเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยรอด้วยเยอะไปไปไป ไปไปเท่าไหร่กันเชียวเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าฮืออย่า เฮ้ยรับแค่สิบห้าคนเขาเขาเอาแค่สิบห้าคนเขาแค่สิบห้าคนยังไงยังไงอะฮือฮือหลบหลบล็อกหลบล็อกล็อกดึงดึงนี่นี่ นี่ ไปแล้วหกคนน่ะไปแล้วหกคนนี่ <laughs> หลบหลบเป็นไงล่ะคนข้างๆโดนไปนอนนอน เอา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 เฮ้ยสิบสี่สิบห้าโอ้โหไปไม่ทันครับผม ไปไม่ทันน่ะ <laughs> เราจะล่วงไหมเนี่ย เออล่วงครับได้สิบห้าคนที่ที่ได้อยู่ <laughs> ไม่จริง <laughs> ดูด่านต่อไปสิมันเป็นด่านอะไรเดี๋ยวเราไปเชียร์คนอื่นกันต่อได้นะครับ อ่าด่านนี้เหมือนจะเป็นอะไรเนี่ยเขาวงกตกำแพงเคลื่อน ใช่หรือเปล่า อ๋อคือให้อยู่ให้อยู่บนบนนี้ให้ได้เหรอ <laughs> อ่านะครับเดี๋ยวเราไปเชียร์ใครดี อ่ามาเชียร์น้องกล้วยคนนี้ก็ได้นะครับ Fall Guys สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ ไป เอาสู้เขาสู้เขาน้องกล้วย <laughs> เอาน้องกล้วยยืนเฉยอะน้องกล้วยตอนนี้กำลัง มานัวเนียเอามีมีบล็อกบล็อกมาขึ้นมาคอยขึ้นมาดันด้วยนะครับ อ๋อเราต้องคอยหลบไอ้พวกดันดันนี้ อ่ะน้องกล้วยคนนี้เขาเน้นเทคนิคยืนเฉยๆนะครับไม่ไปยุ่งกับคนอื่นนี่แหละแต่คนอื่นก็มายุ่ง <laughs> คนอื่นก็ไปยุ่งกับน้องกล้วยของเรา น้องกล้วย น้องกล้วยเอามีหมาป่ามาดึงนะครับ พยายามจะดึงน้องกล้วย น้องกล้วยหลบไปได้นะครับ หลบบล็อกไปได้ มีบล็อกขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ยังไงหลบทันไหมหลบทันอยู่นะครับ น้องกล้วยของเรา โอ้น้องกล้วยของเรานี่เขาพิ้วอยู่นะครับเนี่ย กล้วยหอมจอมซน นี่นี่ถึงจะโดนบล็อกไปนิดหน่อย แต่ก็ยังหลบได้ครับ โอ้โหเขาพิ้วมาก หรือว่าตอนนี้เอ้ยมีการกระโดดเกิดขึ้นนะครับ มีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหลบไม่พอต้องกระโดดแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> ดูกระโดดแล้วมันน่ารักไว้พวกเนี้ยฮึบเนี่ย <laughs> กระโดดพร้อมกันดูดิฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องกล้วย น้องกล้วยจะร่วง น้องกล้วยอย่าร่วงนะ โอ้โห น้องกล้วยโดดฮึบเอาครับ เอาครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครร่วงนะครับ เหมือนจะยังไม่มีใครร่วง อยู่บนแพลตฟอร์มได้หมดทุกคนเลย โอ้โห มันเซียนกันทุกคนเลยนะครับโอ้น้องกล้วย น้องกล้วยเรานี่สู้ตาย <laughs> สู้ตาย สู้ตาย เอ้าเอ้าฮึบ โดด โอ้โห มาแล้วคราวนี้แบบแบบยากครับ แบบแคบแล้ว ยังไงดู ดูเรา Fall Guys ของเรากันดีกว่า ฝั่งนี้เอามันยังไงครับ เหมือนจะมีคนร่วงไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใช่ไหมเอ้ย โอ้ น้องกล้วยของเรานี่ โอ้เขาพิ้วมากเลยครับ โอ้โห พิ้ว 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 โอ้โหร่วงไปหลายคนกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ แล้วจบด่านไปนะฮะ น้องกล้วยของเรายังอยู่ปะเนี่ย ยังอยู่ครับ โอ้โหเว้ยอ๋อหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่ครับ อยู่คนนี้คนที่เราเชียร์ เอาที่หนึ่งมาให้ได้นะ อันนี้เป็นรอบสิบคนสุดท้ายแล้วครับ เราก็เชียร์เขาต่อไป <laughs> น้องกล้วย ดูซิด่านต่อไปเป็นด่านอะไรกันนี่ Jump Showdown อ๋อ คือใครที่อยู่คนสุดท้ายในนี้คือชนะเหรอ <laughs> เป็นการที่เราต้องหลบไอ้แท่งๆที่มันจะหมุนๆนี้นะครับ <laughs> ต้อง เฮ้ยเอ้ยอ๋อ มันจะมีการพื้นหล่นนะครับ เราต้องหลบ หลบพื้นหล่น หลบพื้นหล่น จนเหลือพื้นอันสุดท้ายนะครับ อ่า เรามาเชียร์น้องกล้วยคนเดิมนะครับ หนึ่งสามสามหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> สามหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ อ่า ตอนนี้เขาน้องกล้วยมีฝาแฝดหนึ่งคนนะครับ อยู่ข้างๆ ตอนนี้เขาใช้วิชานิ่ง แล้วพื้นสั่นแล้วยังไง อุ้ยหนีทัน หนีทัน โอ้แต่พื้นนี้ พื้นนี้แบบว่าอยู่ อยู่กลางแล้วนะครับ ถ้าน้องกล้วย อ้าวสั่นแล้วยังไงน้องกล้วย น้องกล้วยสั่นแล้ว เอ้ย น้องกล้วยของเรานะครับ <laughs> ไปแล้วตอนนี้เราไปเชียร์ เชียร์คนอื่นดีกว่า เชียร์น้องกล้วย กล้วยอีกคนนึง กล้วยอีกคนนึงไปไหนแล้ว ยังอยู่ใช่ไหมอ่า น้องกล้วยคนที่สองนะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด น้องกล้วยแบบหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดอ๋อ เชียร์ เชียร์ ไป อ่า พื้นค่อยๆไล่สั่นมาเรื่อยๆนะครับ เหลือสองพื้นติดกัน โอ้โห ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับเนี่ย <laughs> ไม่มีการโดนชน กระโดดพร้อมกันแล้วมันน่ารักดีว่ะไอ้พวกนี้ นี่ มาแล้ว โดดฮึบฮึบ <laughs> ฮึบ <chuckles> เอาพื้นไม่เห็นสั่นสักทีเลยอะเฮ้ยแต่เหมือนไอ้วงไอ้หมุนๆนี่มันหมุนหมุนไวขึ้นนะเนี่ยมันจะหมุนไวขึ้นนะเนี่ย ฮึบอาอายังไงอ้าวโอ้โฮมาแล้วมาแล้วยังไวยังไวตอนนี้เหมือนตกไปแล้วสามคนใช่ไหม <chuckles> เขานี่ตกไปแล้วสี่เหลืออีกห้าคนนะครับที่จะตกไปนั่นก็คือด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วใช่ไหมใครที่อยู่ด่านนี้เป็นคนสุดท้ายได้นี่ก็คือชนะเลยใช่ไหมเนี่ยน้องกล้วยสู้เขานะน้องกล้วยอย่าพลาดล่ะโดดหลบนี่ไงล่ะโดดหลบ <chuckles> ไปยังไงมีคนไปไหมนกพิราบนกพิราบนี่ดูท่าทางไปอยู่ท้ายๆนะครับน้องกล้วยของเรานี่อยู่คนแรกเลยนะครับโอ้โฮมาอยู่แบบหน้าสุดหน้าสุดอื้อฮือเริ่มไวขึ้นเริ่มไวขึ้นอื้อฮือไวขึ้นน้องกล้วยของเรายังสเต็ปพลิ้วอยู่ยังสเต็ปได้อยู่ยังโดดอยู่พลิ้วอุ๊ยเริ่มมีการโดนชนจากข้างบนนะครับอุ๊ยนี่แหละเริ่มเริ่มไม่ค่อยพลิ้วเริ่มโดนชนเริ่มโดนชนเอาๆๆๆเริ่มมั่วครับมีข้างบนหมุนด้วยคราวนี้เอาๆยังไงยังไงนกพิราบก็โดนโดนเอาสะดุดโดนสะดุดกันไปอ๋อต้องวิ่งครับต้องวิ่งอ๋อต้องวิ่งวิ่งฮึบนี่ซ้ายขวานิดหนึ่งซ้ายขวานิดหนึ่งโอ้โฮน้องกล้วยนี่ยังเก่งครับยังเก่งโอ้โฮเก่งทุกคนเลยมาถึงตรงนี้เหลือสี่คนเท่านั้นนะครับน้องกล้วยหนึ่งคนและมีพิราบสีม่วงแล้วก็หมาป่าแล้วก็พิราบสีฟ้านะครับอาใครจะเป็นผู้ชนะเรามาดูกันโอ๊ยผิวผิวอุ๊ยโดนตีหัว <chuckles> ผิวอยู่ยังผิวอยู่สี่คนนี้สี่คนนี้โอ้โฮเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วสี่คนเลยเอาๆๆสองคนนั้นสองคนนั้นหมาป่าชมพูกับพิราบฟ้านะครับเริ่มถอยหลังไปเรื่อยๆโอ้โฮด่านนี้มันยาวนานมันยาวนานเสียเหลือเกินมันไม่มีการจับเวลาใช่ไหมอืมฮึบอยู่ที่ความพลิ้วของแต่ละคนแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีการจับเวลาเกิดขึ้นเฮ้ยจุ๊บอ้าวร่วงไปอีกคนหนึ่งแล้วนะครับคุณหมาป่าหน้าชมพูหายไปแล้วตอนนี้โอ้โฮตอนนี้สะดุดขาสะดุดกันรัวๆนะครับ <chuckles> เหลือน้องกล้วยน้องแล้วก็นกพิราบอีกสองตัวนะครับสองสีเอายังไงครับเราเชียร์น้องกล้วยเขาเออเฮ้ยโดนมงโอ้โฮมาแล้วข้างล่างไวมากข้างล่างไวมากหมุนไวมากอ้าวนกพิราบสีฟ้าหายไปแล้วนะครับเฮ้ยน้องกล้วยน้องกล้วยของเรา <chuckles> ผิดจังหวะไปนิดนึงปลิวกันเลยทีเดียวเชียวโอ้ผู้ชนะในรอบนี้นั่นก็คือน้องนกพิราบของเรานะครับ Fall Guys หนึ่งสองสามแปดนั่นเองอ๋อมันดีว่ะ <chuckles> เออมันดีมันดีเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ Fall Guys ในวันนี้ก็หวังว่าคงจะสนุกนะครับแล้วใครชอบใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยมันก็จะได้ขึ้นเตือนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันครับผม